สิ่งลี้ลับที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟัง หากไม่เจอกับตัวเราคงไม่เชื่อว่ามีจริงหรือไม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APK Tamnan เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าของนางตะเคียนผู้หวงแหนผืนป่า แต่ถูกชาวบ้านเข้าไปตัดไม้จนนางโกรธแค้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่บริเวณชายป่าดงดิบอันหนาทึบมีตำนานเล่าขานถึงผีสาวผมยาวหน้าซีดนางมีรูปลักษณ์ที่น่ากลัวและท่าทีเยือกเย็นอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นที่น่าหวาดหวั่นนางมักปรากฏตัวในยามค่ำคืนเพื่อหลอกหลอนชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าวันหนึ่ง นายวันชาวบ้านผู้กล้าหาญต้องการหาเห็ดป่ามาขายเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเขาเข้าไปในป่าดงดิบแม้จะได้ยินคำเตือนจากผู้เฒ่าผู้แก่ว่าอย่าเข้าไปในยามวิกาลขณะที่เดินทางเข้าไปในป่าลึกมากขึ้นเรื่อยๆนายวันเริ่มรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่ปกคลุมรอบตัวเสียงนกร้องเงียบหายกลับมีเพียงเสียงใบไม้กระทบกันเบาๆเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ทันใดนั้นนางก็ปรากฏตัวขึ้นผีสาวผมยาวหน้าขาวซีดนางมองเขาด้วยสายตาว่างเปล่าและรอยยิ้มแสยะที่น่าขนลุกนายวันหวาดกลัวจนแทบจะวิ่งหนีแต่ขาก็แข็งไม่สามารถขยับได้นางเดินเข้ามาใกล้เขาช้าๆพอเข้าถึงตัวนายวัน นายวันก็รู้สึกถึงความเย็นชาที่แผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกายแต่ในทันทีที่สายตาของเธอประสานกับตาของเขานายวันก็กรีดร้องเสียงดังก่อนจะล้มลงกับพื้นเขาสิ้นสติไปและเมื่อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็กลายเป็นคนเสียสติเดินโซเซกลับมาที่หมู่บ้านเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวอย่างมากเขาตัดสินใจเชิญหมอผีมาช่วยไล่ผีร้ายหมอผีชื่อดังจากหมู่บ้านใกล้เคียงถูกเชิญมาทำพิธีมีชื่อว่าอาจารย์เข้มเขามีชื่อเสียงในด้านการปราบผีและวิญญาณร้ายเมื่อพ่ออาจารย์เข้มมาถึงเขาเตรียมอุปกรณ์ในการทำพิธีทั้งเทียนไขน้ำมนต์ผ้ายันและเครื่องรางของขลังต่างๆที่เชื่อว่ามีอำนาจในการปัดเป่าวิญญาณร้ายในคืนหนึ่งที่มืดสนิทพ่ออาจารย์เข้มจุดเทียนรอบตัวและเริ่มสวดมนต์ขณะที่พิธีกำลังดำเนินไปนางผีสาวก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งท่ามกลางแสงเทียนที่ส่องสว่างนางดูน่ากลัวกว่าเดิมมากพ่ออาจารย์เข้มสวดมนต์และเป่าคาถาแต่ดูเหมือนนางจะไม่หวั่นไหว นางกรีดร้องเสียงแหลมดังจนชาวบ้านต้องปิดหูพ่ออาจารย์เข้มพยายามใช้ผ้ายันและน้ำมนต์ประพรมไปที่นางแต่นางกลับยิ่งโกรธเกรี้ยว นางพุ่งเข้ามาหาพ่ออาจารย์เข้มด้วยความรวดเร็วร่างของนางเหมือนเงาเข้าครอบงำเขาพ่ออาจารย์เข้มพยายามต่อต้านแต่พลังของนางแข็งแกร่งเกินไปนางใช้เล็บที่ยาวและแหลมขูดเข้าที่ใบหน้าของพ่ออาจารย์เข้มเลือดไหลลงมาเต็มใบหน้าพ่ออาจารย์เข้มร้องด้วยความเจ็บปวดนางกระชากหัวใจของพ่ออาจารย์ออกมาในพริบตาเลือดกระเซ็นเต็มพื้นร่างของพ่ออาจารย์เข้มล้มลงกับพื้นอย่างไร้ชีวิตชาวบ้านตกใจและหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิมแต่พวกเขาไม่ยอมแพ้พอเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาตัดสินใจนิมนต์พระจากวัดที่อยู่ห่างไกลพระสงฆ์ที่มีชื่อเสียงในด้านการปราบผีร้ายคือหลวงพ่อธรรมรงค์ผู้มีธรรมะและบารมีสูงในคืนที่หลวงพ่อธรรมรงค์มาถึงชาวบ้านได้จัดเตรียมสถานที่ทำพิธีไว้กลางป่าหลวงพ่อธรรมรงค์จัดเตรียมเครื่องรางของขลังมากมายเช่นสายสิญจน์น้ำมนต์ที่ผ่านการปลุกเสกและผ้ายันศักดิ์สิทธิ์ก่อนเริ่มทำพิธีท่านนั่งสมาธิเพื่อรวบรวมสมาธิและพลังใจจากนั้นจึงเริ่มสวดมนต์บทพระปริตรด้วยมีชาวบ้านนั่งล้อมรอบด้วยความศรัทธาในขณะที่หลวงพ่อสวดมนต์ผีสาวปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งคราวนี้นางดูโกรธเกรี้ยวมากกว่าเดิมนางพุ่งเข้าหาหลวงพ่อธรรมรงค์ทันทีแต่ทันใดนั้นสายสิญจน์ที่ล้อมรอบบริเวณพิธีเริ่มเปล่งแสงสว่างราวกับสร้างเกราะป้องกันหลวงพ่อธรรมรงค์สวดมนต์อย่างเคร่งครัดและมีพลังนางผีสาวพยายามเข้ามาใกล้หลวงพ่อแต่ถูกพลังจากสายสิญจน์และน้ำมนต์ปลุกเสกทำให้ถอยร่นไปนางเริ่มส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดร่างของนางสั่นไหวและค่อยๆจางหายไปแต่ก่อนที่นางจะหายไปหมดหลวงพ่อธรรมรงค์ได้ใช้ผ้ายันศักดิ์สิทธิ์โบกไปที่นางเป็นการส่งพลังสุดท้ายที่ทำให้นางผีสาวสิ้นสภาพอย่างสมบูรณ์เมื่อพิธีสิ้นสุดลงความสงบสุขก็กลับคืนมาสู่หมู่บ้านแต่หลวงพ่อธรรมรงค์ไม่ละเลยสิ่งสำคัญหลวงพ่อนั่งสมาธิและเรียกวิญญาณนางผีสาวมาเพื่อสอบถามถึงเหตุผลที่ทำร้ายชาวบ้านนางผีสาวปรากฏตัวอีกครั้งแต่ครั้งนี้ในสภาพที่สงบและมีความเศร้าหมองหลวงพ่อธรรมรงค์ถามนางด้วยความเมตตาว่าโยมเหตุใดจึงทำร้ายชาวบ้านผู้บริสุทธิ์เหล่านี้นางผีสาวตอบด้วยน้ำเสียงที่เจือด้วยความเศร้าข้าแต่พระคุณเจ้าข้าคือวิญญาณของนางตะเคียนที่สถิตอยู่ในต้นตะเคียนใหญ่ในป่านี้มาหลายร้อยปี แต่เมื่อไม่นานมานี้ ชาวบ้านเข้ามาทำลายป่าของข้า ตัดไม้และทำลายถิ่นที่อยู่ของข้า ข้าออกมาปกป้องป่าและแก้แค้นผู้ที่ทำลายมัน ข้าไม่ต้องการทำร้ายใคร แต่ความโกรธแค้นได้ครอบงำข้า หลวงพ่อธรรมรงค์ฟังด้วยความสงสาร และกล่าวว่าอาตมาเข้าใจเจตนาของโยม แต่การแก้แค้นไม่ใช่ทางออก อาตมาจะช่วยโยมให้ไปสู่สุคติ และไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป หลวงพ่อสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับนางตะเคียน และชาวบ้านทุกคนร่วมกันสวดมนต์ส่งพลังบวกให้นาง วิญญาณของนางตะเคียนเริ่มรู้สึกถึงความสงบและแสงสว่าง ร่างของนางค่อยๆจางหายไป พร้อมกับความรู้สึกการปลดปล่อยหลังจากคืนนั้น ผีสาวไม่เคยปรากฏตัวขึ้นอีกเลย ชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แม้ว่าพวกเขาจะยังคงระมัดระวัง และระลึกถึงความหวาดกลัวในอดีต แต่ด้วยบารมีของหลวงพ่อธรรมรงค์ ความสงบสุขก็กลับคืนมาสู่หมู่บ้านอย่างแท้จริง และพวกเขายังให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักป่าและเคารพธรรมชาติ เพื่อเป็นการระลึกถึงวิญญาณของนางตะเคียนไปด้วย เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องราวผีในค่ำคืนนี้ ผีสาวที่หวงแหนผืนป่าที่ตนอยู่มานานนับร้อยปี แต่ถูกชาวบ้านเข้ามาตัดและทำลาย สุดท้ายนางต้องออกมาแก้แค้น เพื่อปกป้องที่อยู่อาศัยของตัวเอง หากเพื่อนๆมีเรื่องผีที่น่ากลัวกว่านี้ หรือมีประสบการณ์ที่เคยพบเจอมา สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง APK Tamnan ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ